สวัสดีครับผมวันนี้แหมเปลี่ยนมุมดูดีปะล่ะ <laughs> วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโปเกมอนโกนะครับ ไม่ใช่สคริปต์นี้เหรอผิดช่องเหรอ <laughs> โอเคครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเด็กที่ศูนย์นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยติดตามชมคลิปเรามา 2-3 คลิปแล้วอาจจะสงสัยว่าเด็กที่ศูนย์ที่ได้ผ่านการฝึกกิจกรรมต่างๆที่เรานำเสนอไปนั้นสมองของเขามีการพัฒนาอย่างไรหรือว่าพฤติกรรมของเขาจะเป็นยังไงหรือว่าเขาจะเก่งแค่ไหนนะครับวันนี้เรามาให้ดูส่วนหนึ่งนะซึ่งจะเอามาให้ดูยังไงต้องเท้าความไปก่อนครับว่าเดือนที่แล้วนั้นได้มีนักเรียนมาฝึกงานที่นี่นะครับผมและดูเป็นโรงเรียนที่ยิ่งใหญ่ <laughs> เด็กคนนั้นก็ชื่อว่า จำไม่ได้นางสาวปุญญาตังคะกุติยานะครับมาจากโรงเรียนนานาชาติ KIS นะครับหรือว่า KIS International School นะครับผมน้องเข้ามาฝึกงานเรื่องการทำงานของสมองหรือว่าอะไรเกี่ยวกับสมองนะครับผมก็ก่อนเขาจะฝึกงานเสร็จนะครับเขาได้จัดกิจกรรมให้เด็กนะครับซึ่งกิจกรรมเหล่านี้แหละครับมันจะสามารถแสดงให้เห็นว่าเด็กพวกนี้เขาสามารถทำได้หรือไม่หรือว่าเขามีสมองดีแค่ไหนแล้วนะครับซึ่งกิจกรรมนั้นก็จะมี2กิจกรรมซึ่งผมได้ถ่ายบรรยากาศมาแล้วนะครับแล้วก็จะไม่สปอยในนี้ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมกันเลยนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะบาย
กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่งก้านใบทำตามมือมา ยกมือขึ้นมายกมือขึ้นมา อันนั้นก็สูงไป อ่ะ เอานะกิ่ง ก้านใบ ชะชะ ใบ ก้านกิ่ง อีกรอบกิ่งก้านใบ ชะชะ ใบ ก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะ ชะ กิ่ง กิ่งก้านใบ
กิ่งก้านใบชะชะใบ ก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบ ก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่งก้านใบ
คนอันนี้คือเกมจังก้านะคะวิธีการเล่นคือต้องค่อยๆดึงออกมาทีละอันนะอย่างเงี้ยค่อยๆจับใช่ไหม ค่อยดึงออกมาได้พอดึงออกมาเสร็จเนี่ยก็วางต่อไว้ข้างบนสลับกันไปเรื่อยๆอ่ะแล้วพอคนนึงดึงใช่ไหมคนต่อไปก็ดึงต่ออ่ะเราลองดึง เดี๋ยวระวังนะระวังร้อน ไม่เคยเล่นใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยลุ้นน่าดูเลยนะครู
พูดได้พูดได้
ครูลุ้นน่าดูเลย เออ เออปรากฏว่ามันทำกันได้เว้ย
เดี๋ยวกันหรอ
โคม เนี่ยเดี๋ยวครูเนี่ยเลยจะทำล้มมาครับว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นทีละคนทีละคนทีละคนใจเย็น
เดี๋ยวก่อน
อย่าขยับ
นั่นไงนั่นไง
เสร็จแล้วครู
ไอ้
อะไรคนต่อไปนี่แหละ
เอา
อย่าเอามืออย่าเอามือดันโต๊ะดิเดี๋ยวมัน
นั่นแหละเป่าตรงนั้นแหละ เป่าเออไม่ใช่ขึ้นเออ
ขยม
มือสั่นเดี๋ยว
ถ้าตื่นเต้นหน่อยถ้า
ใจเย็นใจเย็น
มือสั่น
ตื่นเต้น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออ
เดี๋ยว
แล้วดูมันเลือกอันที่มี
เบาเบาเบา
ไม้ด้วย
เอาละ
อ่ะลืมเลยเพลิน
เดี๋ยว
เอาของยูจีนคนเดียว
อ๋อ
เอ๊ะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวแม่งมือนิ่งแบบไม่น่าเชื่อ
ไม่เดี๋ยวนี้เวลามันทำงานจริงนะมันจะแบบ
เออ อ่ะเออละ
ตายแล้วไปเอิร์ธเนี่ยไม่รอดหรอก
ดึง
โอ้โห
โง่มันเก่งขนาดนี้เชียวแปลว่ายูจีนเนี่ยแหละที่จะไม่รอด
โอ้โห มือให้
เดี๋ยว
เอาไอ้เบาไอ้เบาคิดหนักปะ
เออเดี๋ยวใจเย็นให้เปาก่อนให้เปาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวมึงสกัดดาวลูกหน้าดู เป่าเป่าเป่า เออ
เดียว
โอ้ยเสียว
จับจับ เอ้ยเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วงนะ
เดี๋ยวล่วงเพราะเอี่ยวจัดเนี่ยแหละ เอี่ยวจะจับมาเอี่ยวโกง
ปล่อย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอี่ยวมันใช้สองมือ
เออ
ก็ไม่ต่างอะไรกัน
นี่แหละคนปกตินี่แหละจะแพ้ คนปกติไม่มีสิทธิ์โกง
เสร็จเลยยูจีน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็น
เป่าชนโต๊ะ โกงกันหน้าดูเลยเว้ย
ไม่ได้โก้
เอาตรงนั้น
เป่าเบี้ยงแน่
ซ้าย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 
ไอ้
ลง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 
นั่นไง
ใครทำล้ม
ไอ้ตั้ม
บอกให้เอาลงมาได้ไม่จริง
ไม่เป็นไรตอนล้มเราไม่ถ่าย
เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับความเก่งกาจของเด็กๆที่นี่นะครับเล่นจังก้ากันได้แบบว่าสุดยอดเลยครับผมโกงกันเต็มไปหมด <laughs> อย่าไปถือสาน้องเขาเลยนะครับก็เด็กพิเศษเราก็ต้องมีกฎพิเศษให้เขานะครับท้ายที่สุดก็ต้องขอขอบคุณน้องปุญญานะครับหรือว่าน้องยูจีนไว้มากเลยที่มาสร้างสีสันให้กับศูนย์การเรียนพรวิไลเป็นจำนวน1 เดือนเลยนะต้องขอบคุณจริงๆนะครับผมไม่มีอะไรแล้วครับผมแล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับดูกันว่าจะมาเป็นคลิปอะไรสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ